ที่ตรวจเพื่อนเป็นภาษาไทยเฮา
จริงแล้วตัวจริงนี่หล่อมากเลยนะ
เออ
ตัวจริงนี่คือหน้าเด็กมาก
แต่ว่าช่วงนี้อ้วนขึ้นไงเพราะนี่กินข้าวอร่อยมีความสุขก็เลย
ไม่ไม่หน้าตาอย่างเงี้ยดีแล้ว
อ้วนบอ
ดีดีกว่าตอนนั้น
<laughs>
<laughs> ดีกว่าตอนนั้น
ดีกว่าตอนผอมเหรอ
ใช่ดีกว่าตอนนั้นตอนที่ใส่เสื้อสีดำแล้วนั่งไลฟ์สดแล้วก็ร้องไห้อะ ดีกว่าตอนนั้นเยอะนะ ไหนล่ะปลาสลิดอะ ไหนล่ะปลาสลิดอยู่ไหน
ไม่ อันนี้คือขายวันหนึ่งก็คือหมดเลยใช่ไหม
หมดไม่เหลือพอเย็นมาเนี่ยเหลือแต่กะก้าเปล่า แม่
อืม
วันหนึ่งเติมหลายรอบ
อ่าใช่วันเติมหลายรอบมากเลยให้แม่ให้แม่เข้ามั่งมะแม่แม่แม่มามาเลือกให้ลูกชิมดิว่าลูกชอบอันไหน
อืม อันไหนอันไหนขายดีสุดอันไหนรสชาติที่ว่าคนขายดีที่สุดแม่
ปลาสลิด ขายดีทุกตัวเลยลูกเอ้ย
ไอ้ท็อปแบบว่าคนชอบที่สุดแม่
ปลาสลิด
ปลาสลิดมันบออันใดอ่ะ
ปลาสลิด
ปลาสลิด
มันหาอะไรมันหลายแห้งพี่น้องพี่ล่ะ
ปลาสลิด เฮ้ยปลาสลิดมาลูกปลาสลิดมาเร็วมันเยอะ
มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย
อืมอร่อยอันไหนแม่น้องอันไหนก็ชิมไปเลย
อันนี้ปลาสลิดค่ะ
อันนี้อะไร น้ำย้อยน้ำย้อย
ปลาสลิดฟู
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีเนื้อสัตว์สำหรับคนกินมังสวิรัติ
อืม
อันนี้ปลาปลาสลิดฟูค่ะ
เป็นเกี๊ยบอ่ะ
ปลาสลิดฟูอ้าว
อืมอร่อยอ่ะ
เปิดกันไปเรื่อยๆโอ้ยมีประมาณห้าสิบตัว ถ้าบิ๊กกินวันนี้บิ๊กน่าจะ
ปลาสลิด
กินไม่หมดอ่ะ
เขาตอนนี้เขาจะกลายเป็นราชินีน้ำพริกแล้ว
อืม บิ๊กลองบิ๊กลอง
อืมก็มาขอขอเหนียวในน้ำจำเนี่ย
โอ้ถ้าอย่างนั้นไปนั่งกินข้างในเลยไหมเป็นเรื่องเป็นราว
ไปนั่งกินข้างในเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย
ไปไหม ไปนั่งกินข้างในไหมเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะยาง ยางกินก็ได้
อยาก
เดินกินก็ได้
เดินกินเหรอ
ใช่
ไม่ไม่
พี่อะมีมีที่นั่งใช่ไหม
มีไปนั่งกินก่อนไป
ไปนั่งก่อนก็ได้ครับไป
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา
ถ่ายรูปหน่อยจ้า
เดี๋ยวออกมาอีกเนาะ
มานะคะ
รออยู่ข้างหน้านะ
เดี๋ยวออกมานะคะ ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านไปชิมน้ำพริกแป๊บนึง
ได้
ผู้ใหญ่บ้านไปชิมน้ำพริกแป๊บนึงเดี๋ยวออกมา
ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไป เดี๋ยวเราไปชิม
ก็คือเปิดถึงกี่โมงนะพี่ยา
เปิดถึงห้าโมง
เอ้า
ปิดวันจันทร์
อ๋อ
วันจันทร์เราหยุดเราพักผ่อนบ้าง
หยุดหนึ่งวัน
ใช่ เราก็ทำเราไปเรื่อยๆแหละเราไม่ได้อยากโตแต่มันโตเอง
อืม
คือเราอ่ะ
มันมันมันพาเราไปเอง
เราทำทุกวันให้มันดีที่สุด
ครับ
เราทำทุกวันโฟกัสวันต่อวันลูกอย่าไปโฟกัสวันข้างหน้า
ครับ
โฟกัสแค่วันนี้วันนี้เราทำให้มันมีความสุขที่สุดนะชีวิตเราอ่ะมันเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะอยู่เราจะไป
ครับ
ขอให้บิ๊กอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าพี่ยาน่ะเป็นห่วงบิ๊กนะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะอยากให้บิ๊ก ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
โฟกัสความสุขให้เรามีความสุขที่สุดนะ
ครับ
วันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าเราเป็นคนดียังไงเราได้ดีแน่นอน
สาธุ
จริงอันนี้บอกเลยถ้าเราเขาได้ดีแน่นอนคนคนนี้เอามาปลาสลิดเจอยัง
ครับ
ไปไปกินข้างในเลยดีกว่า
เจออย่างปลาสลิดอยู่อ่ะ
ปลาสลิดเดี๋ยวไป
มันหลายแห้งพี่น้องคือตัวเนี้ย
อ่ะไปไป มันเยอะ อืม
ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็
ใช่
น้ำลายไหลแล้วล่ะตอนนี้อันนี้อันนี้คืออะไรงุมอะไรไว้เนี่ย
นี่นี่ดูดิอันนี้เป็นโลนี่ ให้พี่กินหน่อยกุ้งกุ้ง
อ๋อ
กุ้งเสียบอร่อยมากนะคะ
กุ้งมีช้อนไหมลูก ช้อนช้อน
กุ้งเสียบอร่อยที่สุด
กุ้งเสียกอร่อยที่สุด
อันนี้คือขายเป็นกิโลแบบเป็นถุงเหรอแม่
แบบเป็นกิโลก็มี
ขายเป็นโลก็มี
อันนี้หยิบได้เหรอหรือ
หยิบได้เลยเขาคงไม่มีใครว่าหรอกถ้าใครลาม่าเดี๋ยวแม่ลาม่ากลับ
ชึบขออนุญาตนะฮะ
<laughs> ถ้าใครลาม่าเดี๋ยวแม่ลาม่ากลับ
อร่อยมาก
อร่อย
หอม
แม่แม่นองลองแม่นอง
อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
อร่อย อร่อย
นัวเอาอีกก่อนเอาหนึ่ง
อร่อยเนาะลิงเนาะอันนี้อร่อยมาก
อืม อ๋อพอแล้วสองคนแม่ลูกกินกันใหญ่เลย
วันนี้อร่อยมากเลยแม่ลูกกินกันใหญ่เลย
ไปไปเปิดร้านขายดีไหมนะ
แสบแห้ง
กินกันจะขนาด
อันนี้ก็อร่อยนะคะพี่
ฮะ อันนี้กากหมู เปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
ป๊าด
เปิดเลยเปิดเลยปลาหมึกกระตอยปลาหมึกปลาหมึก
อันนี้มึงเหรอ
นี่ปลาสลิดที่บิ๊กชอบ บิ๊กชอบอันนี้ไม่ใช่เหรอ
นักแมนแมนครับ
อ่ะ
ขอซิมแน่
ไปกินข้างในไหม มีผักด้วยมีผักด้วยข้างใน
เอามาคุณแม่กินด้วยหน่อย
ไปเป็นพนักงานอ่ะแม่นองแม่นองลอง
อร่อยมาก
อืม
แซ่บคักแซ่บคัก อร่อยมาก
นัวมากคุณแม่
คุณแม่นองชอบแล้วแม่นองชอบแล้ว
อร่อยทุกอย่างเลย
อันนี้นรกกุ้งเรากินแล้วเมื่อกี้อ่ะไป
อันนี้ กุ้ง
เราเข้าไปกินข้างในเลยไหม หรือว่าเรากินแค่แป๊บเดียวพอ
แป๊บเดียวอืมแมน
เนาะไม่กินนานไปมามา ไม่ต้องไลฟ์แล้วเราเราแชร์อยู่แล้วใช่ไหมเราแชร์อยู่แล้วเราไม่ต้องไลฟ์
แมนอันนี้อัน
เพราะว่าแม่แชร์ของบิ๊กอยู่แล้วไง
ครับผม
เอาไปเข้าไปไม่ต้องถอด
อันนี้คือห้องอะไรคุณแม่
ห้องเนี้ยห้อง ห้องไลฟ์สดของแม่ไงเอามาเข้ามาเข้ามาเลยไม่ต้องถอดรองเท้าเข้ามาเลย
อ๋อ ห้องอะไรสุปาร์ตปกติคุณแม่อะไรอยู่นี่เหรอฮะ
ใช่ ใช่เฮ้ยไปเอาผักมา เนี่ยแม่ก็ไลฟ์อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
นี่ไง พี่ยาคนลุม
ปกติคุณแม่อะไรตรงนี้ทุกวัน
ด้วยรัก ใช่
วันละกี่ชั่วโมง
ส่วน
ถามได้ว่าอันอยู่หน้าร้านกับขายว่าพ่ออยู่ยังสีไรสุดมันจะพ่อขายบ่ล่ะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอทุกวันนี้แทบไม่ได้ไลฟ์
อืม
เพราะตัวแทนเราเยอะมาก
ครับ
ถ้าเราไลฟ์สดตัวแทนก็จะไปต่อไม่ได้เราก็เลยไม่ไลฟ์
ครับ อ
เราเพื่อที่จะให้คนที่เอาไปขายต่อเนี่ยเหมือนตัวแทนแต่ละจังหวัดเนี่ยเอาไปเขาจะได้ขายได้ไง
ืม ครับ อันนี้ก็คือน้ำพริกของพี่ยาหมดเลยที่ที่มีเนาะ
ใช่หมดเลยอืม
เยอะมาก
เยอะมาก
พอซื้อเนาะ
ปลาร้ากรอบ
คุณแม่
เราลองชิม
ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียว
ขอข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวขอจากกับมาโหลด
เอาเนี้ยขอจางออกมาโหลด
อ้าว
อืม
พริก
พัด มันหยุดกินไม่ได้ไหม
อืมปลาร้ากรอบ
คุณแม่ มันเป็นไปได้ไหมว่าพี่ยาคุณลุงต้องไปอยู่อีสานบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ อืม ที่จริงอ่ะแถวอีสานยังไม่มีนะ
วันนี้วันนี้ ไม่เอาดีๆวันนี้
ฮะ
พอมาเห็นแล้วน่ะนึกถึงคนบ้านเราหมายว่าคนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์สิแม่เนาะทางภาคอีสานน่ะเขาอยากมาจะตายแต่ว่าบางทีมันก็ไกล
อื
และบางทีคนผู้สูงอายุคนชราก็อยากมานะ
ม ได
ถ้าร้อย้กิโลอะไรเงี้ย ถ้าร้อยกิโลมันมาไหวอยู่แต่อันนี้คือมันกรุงเทพเลย
อืม
ร้อยห้าห้าร้อยโล
นะ
โอ้ถ้าถ้าถ้าอยากให้แม่พูดนะถ้าไปอยู่แถวขอนแก่นใช่ไหม
นั่นแหละแม่
โหน่าจะขายดีมาก
เอาทั้งสี่
เพราะว่าพี่ยาน่ะไม่ได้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 ส่งออนไลน์นะเดี๋ยวนี้
อย่าอย่าไปเปิดเปิดสาขา
ราคาสอง
อย่าเอาไปเปิดขอนแก่นได้ไหม <laughs> พ่อหยอกก็ซื้อแกมไม่หลี
จะจะไปขายจริงไงเหรอ
หมายถึงว่าถ้ายกพี่ยาคนลุมไปไว้ที่นู่นด้วยเพิ่มที่ขอนแก่น
บิ๊กจะทำไหวเหรอ
นี่เด้ผู้ซอย
ให้แม่ทำ
หมายถึงว่าผมก็อาจจะแบบว่าไม่มีไม่มีทุนทรัพย์มากขนาดนั้นแต่ว่าก็จะขอความเมตตาจากคุณแม่
อ๋
ค่ะ
ยกพิยาคนรุมไว้ให้นู่น
อ
แล้วผมก็จะไปดูแลด้วย
อืม
ผมก็จะไปไล่สดขายอยู่อยู่ตรงโกดังไง
ก็ได้ได้พี่ยาก็สนับสนุนทุกคนแหละที่อยากทำ
แม่ว่าไง
เออ
แม่ก็อยากได้พี่ยาคนลุมไปที่สาขาขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งสาขาเนาะพี่ยา
ได้ ได้ สาขาสอง
อันเนี้ยผมผมมาซื้อบ้านกับคุณแม่แม่เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านและคอนโด
อืม อืม
แล้วรู้จักกัน
อ๋อ
ตอนแรกเป็นลูกค้าเอาไปเอามากก็เลยเป็นแม่กับลูกกัน
เป็นแม่กับลูกกัน
อันไหนตะกี้บอกว่าแค่มาชิมไง
กับซิมไปซิมมากอะ
ที่ไปซิมามันแสบ
ฉันหูแล้ว ขอนแก่นจะต้องมีพี่ย่าเขารุ่นภาคสองบอ
อื มแต่ต้องทำให้มันใหญ่เหมือนพี่ยานะ
อุ๊ยคุณแม่เขาสถานที่เราใหญ่แม่
ตกลงตกลงเราเราโอเคกันแล้วใช่ไหมเอาจับมือหน่อยค่ะร่วมมือกัน
โอ้ พี่ยาละ
เอาเลยบอแม่
เอาเลยบอกเอาเอาบอกพี่ลีเอาสามคน
บออีหลีบอนี่ บออีหลีบอนี่
อีหลี
พี่ยาคนรุมหน่องคนลุมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จับมือกันค่ะ
ก่อน อ่า
ก็เลยกลายเป็นคนหยุมบัดนี้สามคน
เป็นคนหยุมสาขา
ขอนแก่น
สองที่ขอนแก่นเร็วๆ
อ่ะได้
มันมันได้ไหม
นี้
ได
ได้ไหมคะ
้
พี่ยาต้องบอกกันว่า
ได้
พี่ยาน่ะพี่ยาอนุญาต
อนุญาตอนุญาตให้ผม
พี่ยาน่ะไม่เคยขัดใครเลยทั้งทั้งโลกใบนี้พี่ยาน่ะให้ไปเปิดทั่วโลกแล้วตอนเนี้ยจริงๆแล้วไม่มีเพิ่มมาอีกหนึ่งสาขา
โอ้
มันจะเป็นอะไร
พี่น้องเตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัวสิไปพี่ยา
เนาะเตรียมตัวเลยเนาะ
บอกเลยว่าขอนแก่นจะต้องแตก
ฮะ ใช่
วันเปิดร้านเจ้าต้องไปดิย่าคุณแม่
ไปสิ ไม่ไปได้ไงบิ๊กยังมาหาพี่ยาที่นี่เลย
เออ
แล้วเป็นยังไงพี่ยาคนลุมจะไม่ไปหาบิ๊กที่ขอนแก่น
ก็ดี
ใช
พี่น้องเขาเมนมาคนดูเท่าไหร่วันนี้
่ โอ้
โอ้พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาว่าใครอยู่ขอนแก่นและภาคอีสาน
อ่า อ่า
อยากเห็นพี่ยาคนลุมไปเปิดสาขาอยู่ขอนแก่น
ให้พิมพ์คำว่า อยากกินมา
อ่าอยากกิน
อยากกินน้ำพริกพี่ยาที่ขอนแก่นไหม
เพราะว่าอะไรขอนแก่นมันมีสนามบิน
อืม
อุดรขอนแก่นหนองคายบึงกาฬสปปลาวเขาจะข้ามมาตรงนั้นหมดเลย
ได้ ได้แล้วเดี๋ยวพี่ยาจะไปช่วยขาย
อีลีเดอร์
อีหลี
วันนี้สัญญาแล้วว่า
อีหลี
พี่ยาอนุญาตให้ผมเอาไปเปิดที่สาขาขอนแก่น
ได้
ผมก็จะคุ้นน้ำพริกตายละบอนี่จากขายจากไม่พอขายอยู่แล้ว จะมีของให้เราขายไหมล่ะพี่ยา
มีมีพี่ยาก็จะทำไว้เลยสำหรับบิ๊กอะ
ผมก็จะไปแข่งขายแข่งพี่ยาที่นู่นเหรอ
ไม่ต้องแข่งเราทำกันด้วยความอะไรไหมเราทำกันด้วยความอะไรนะเรียกว่าความสุข
อ่า
เราไม่ได้หวังเพื่อที่จะรวย
อืม
เพราะว่าเราทำอะไรทุกอย่างทำเพื่อความสุข
ก็คือเราเราพ่อค้าแม่ขายที่มาอยู่ข้างหน้านี่คือแบบกี่ร้านอ่ะพี่ยา
โอ้อันนี้คือมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพี่ยาอยากเปิดเป็นเจ้าของตลาดนะ
อ่าอ่า
มันเกิดขึ้นเองคือคนมาซื้อน้ำพริกเยอะเขาไม่มีข้าวกินแค่นี้เองก็เลยอยากให้คนมาได้กินข้าวเราก็เลยเกิดเป็นตลาดเฉย
อืม งงอะเนาะ
งงทุกทุกวันในชีวิตงงมากเลย
เอา
ทุกอย่างนะเขาวาดมาแล้ว
อืม
มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นไปตามที่คือเราไม่ได้อยากได้ตลาดเราก็ไม่อยากได้เป็นบจกพี่ยาคนลุมก็ไม่ได้เคยอยากได้
ครับ ครับ ไม่เคยคิดว่าจะได้
จบป หก มันจะมาเป็นผู้จัดการได้ไง
เออ เออ
ไม่รู้เลยว่า ซี อี โอ คืออะไร
เอาอย่างนี้พี่ยา
อืม
มาถึงวันนี้แล้ว
อืม
ตัวเองมาขนาดนี้แล้ว เคยคิดไหมว่าจะมาขนาดนี้
ไม่เคยเลยคิดแค่ว่าอยากมีครอบครัวมีความสุขมีพ่อมีแม่มีลูกแค่นี้เอง
อืม
แล้วก็มีรถซาเล้งพ่วงข้างคันหนึ่งขับรถไปขายของที่ตลาด
อืม
คิดแค่นี้แต่เนี้ยมันเกินฝันแล้ว
แต่วันนี้มันมามันมาไกลเนาะ
มันมาไกลมาก
จากแม่ค้าบ้านๆคนหนึ่ง
ตลาดนัด
ใช้คำว่าตลาดนัดเลยเนาะ
ใช่แม่ค้าตลาดนัดมีโต๊ะอยู่แค่นี้
ขายแค่นี้อัพโตแค่นี้
ขายขายปลาทอดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้ววันนี้คือเป็นแม่ค้าบอกตัวว่าระดับระดับประเทศต้นๆที่ณณเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วแม่ค้าบางคนก็เอาเขาเป็นต้นแบบในการขายของ
ใช่แต่เราทำด้วยอะไรรู้ป่ะที่เราประสบความสำเร็จเพราะเราทำความด้วยความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจในตัวบิ๊กมีหมด
ครับ แต่มันถือว่าเวลาสั้นมากเลยนะพี่ยา
บิ๊ก
บางคนขายสามสิบสี่สิบปีถึงจะเป็นแบบนี้ได้แต่พี่ยาไม่แค่กี่ปีกี่ปีเนี่ย
สี่ปี
เร็วมากเลยนะ
อยู่ในโลกออนไลน์สี่ปี มันก็รวยเฉย
ยืมยืมเงินหน่อย <laughs> อย่าร้องไห้สิ
คือ พี่ยาว่าบิ๊กนะ
<laughs>
ขอยืมเงินแล้วร้องไห้ก่อนแป๊บนึง ยืมเงินแล้วร้องไห้แป๊บนึง
ตอนนี้
ฮะ
เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั่วประเทศแล้วก็
เขาเขามีบ้างไงบ้าง
เฉพาะที่
อยากกิน
เยอะมากใช่ไหม
เฉพาะที่ขอนแก่น
อืม
คนเยอะหมื่นกว่า
ได้ อืม
เราจะ ขออนุญาตพี่ยาไปเปิด
แต่ ไลน์เนี้ยยังไม่ได้กินต้องรอต้องรอให้พี่ยาไปขอนแก่นถึงจะได้กิน
อ่า
ก็คือวันนี้อนุมัติแล้วปุ๊บผมกลับไปผมก็จะไปหาสถานที่
ได้
หาสถานที่รอ
รอ ที่จอดรถกว้างๆนะแม่เนาะ
ได้
ค่ะ
เพื่อรองรับ
ที่จอดรถต้องเท่านี่นะ
ฉันว่าไม่แล้วมันเปิดคิดภาพขอนแก่นแม่แล้วมาหมดภาคอีสาน
อืม
ค่ะ
นะ เราเราก็คือเราจับมือแล้วว่าเราจะช่วยกันให้ชาวขอนแก่นได้กินน้ำพริกพี่ยาคนลุมยังไงยังไงก็ต้องได้กิน
เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั่วประเทศ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
ได้
แถวขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดรอติดตามนะคะ
จิ้มก่อนนี้ บิ๊กกินก่อนนี้บิ๊กข้าวเหนียวมา
บักแตงกินน้ำยางมันจะแซ่บบักแตงกิน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ปัดโถข้าวเหนียวกำลังมา
เขานึ่งอยู่เหรอฮะ
และอะไรเสียเสียเสียใจมากเลยวันนี้อ้าวบักสตออ่ะเฮ้ยบักสตอที่เขาชอบอ่ะ
บอกต่อมีบอ
ไปเอามา
อันนี้
แล้วก็
เบนไม่รู้ใกล้
ชอบกินหน่อไม้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้น้ำพริก
พี่กุ้ง
น้ำพริกเผากุ้ง
ชอบกินหน่อไม้ไม่ใช่เหรอ
พี่ยารู้ทุกอย่างเลยหน่อไม้ก็ชอบกินสตอก็รู้
เออ เออ
ถ้า เอฟ ซี ติดตามจริงๆอาจจะรู้ว่าผมชอบอะไรบ้าง
ชอบกินหน่อไม้ชอบกินสตอ
เนี่ย
เออชอบตำส้มตำ
อืม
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 อืม บักสตอทำไมไม่เฉือนมาล่ะมีดอ่ะโอ้ย
ไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้แม่ชิมก่อน
<laughs> คือเราไม่ได้เราไม่รู้ไงบิ๊กจะมา
เร็วๆเร็วๆ
นี่เอาไหมแม่ชิมหน่อยลูก
เออเอา เออ
อร่อยไหม
เราไม่รู้บิ๊กเอาแบบบ้านๆเลยบิ๊ก เพราะบิ๊กบ้านๆอยู่แล้ว
อืม อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากนะพี่เนาะ
เรียกลูกอยู่
สมพ่อไก่มาแล้วก็หมดมากพี่น้อง
อร่อยมาก
กินพี่ยาจะกินมั้ง
อร่อยไหม
อืมแซ่บหลาย
พี่น้อง
แซ่บหลาย
ปลาร้าปลาร้าผัด
ไก่ปะไหนคนกับหมดขอมา หนึ่งราคามันถูก
อืม
สองมันแซ่บ
อืม
สาม โอ้ยหลาย
หลายอย่าง
อร่อย
หลายอย่างเนี่ย
อร่อยแทบ
หลายอย่างมาก
มันมันยิ่งกว่าห้างแล้วนี่อยู่นี่นะมันมากกว่าห้างแล้วนะ
เฮ้ย มากกว่า
อืม
อืม ลอง
อร่อยมาก
ลอง
อืมครับใครพี่น้อง
เออ กินกับไข่ต้มเข้ากันเลย
อืม
ไก่ต้มเข้ากันเลย
ช้อนช้อนช้อน แซ่บ เนาะ
พี่น้องเบิ้ง อืม
อร่อย
อืม
อืม ผักผัก
ครับ
อร่อยมากเลยเนาะ
แซ่บอืมอร่อย
อร่อยอร่อย
ไม่ไม่ต้องข้าวแล้วข้าวไม่ทันแล้ว
ถ้าเราไปเปิดสาขาที่ขอนแก่นคนจะมาอุดหนุนเราไหม
เยอะ
เยอะ
แม่
ไม่พอขายไม่พอ
ไหมคะไม่พอ
แม่
ขาย
ขาย
หาหมองจอดวันก็มีอืม
อืม
อืม
ไม่พอ น้ำมาด้วยลูกน้ำ น้ำให้ผู้ใหญ่บ้านกินหน่อย
เอฟ ซี ทางภาคอีสาน ข่าวดีเลยนะคะรอไม่นานใช่ไหมลูกบิ๊กบอก
รอเลย
เอฟซี
แม่
หน่อย
ตอนนี้คุณแม่ แม่ยาอนุมัติแล้วว่า
ใช่
อนุญาตให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเปิดสาขาสองยวน
ขอนแก่น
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 ได้เลย เดี๋ยวแม่
พื้นที่เรากว้างไหมแม่
ว่างไหม
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะแจ้งว่าวันไหน
อืม
เนาะ
อืมอืม
ว่าเปิดวันไหน เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รอรอกินน้ำพริกพี่ยาคนลุมสาขาสองนะคะ แบบมาลูก
แซ่บแห้งไหม
อืมกินใหญ่เลยไม่ได้กินข้าวมาปะเนี่ย
กินมาแล้วมันแซ่บไง
กินมาแล้วมันยิ่งอร่อยกินอีก
เพิ่งกินอีก อืม น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยน้ำพริก นอกจากน้ำพริกแล้วก็ยังมีหลากหลายมาก
อืม
แล้วพอซื้อของเสร็จปุ๊บมีตลาดเดินช้อปปิ้งต่อ
ใช่
ที่จอดรถคือจอดได้กี่คันอ่ะมันกว้างนะ
โอ้ สิบทั้งหมดสิบสี่ไร่ตอนนี้
ตอน
ตอนตอนแรกมาอยู่ที่เนี่ยเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้ว
ใช่
ห้าไร่
มีแค่นี้เองมีแค่สุดเล็กๆเองอ่ะ
อ่ะใช่ห้าไร่เอง
อืม
ตรงนี้เป็นโกดังร้างมีแต่หญ้ามีแต่ป่ามีแต่เขา
อืม
แต่ภายในเวลาไม่ถึงปีอ่ะสิบสี่ไร่แล้ว
อืม
ลูกค้าผลักดัน
ตอนนี้สิบสี่ไร่ พื้นที่นี้ก็ หลายสิบล้าน
อืม ตอนแรกมาอยู่เนี่ยก็คือเอาเงินทั้งชีวิตเนี่ยมาซื้อตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
คนจะตามมาไหม
ไม่รู้เลยว่าจะเป็นโกดังแบบคนรุมแบบคนเยอะขนาดนี้
ตรงนี้มันเป็นแต่ท้องนาแล้วตรงนี้เป็นโกดังร้างมีแต่ป่าหุ้มไว้
อ๋อ
หญ้าเยอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเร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 าหนีมาตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
คือตรงนู้นมันรถติดใช่ไหมคนก็ด่าใช่ไหม
ใช่
เราก็ย้ายมาตรงนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะตามมาเปล่า สุดท้ายแล้วก็ก็ตามมาตามมาไม่เลิกเลย ตามมาจน
เล่น ถามจริงพี่ยาเล่นของไหมเนี่ย
ไม่เล่น
ทำไมคนมันตีขนาดนี้
ความดีล้วนๆความจริงใจล้วนๆบิ๊ก
อืม
บิ๊กก็น่าจะรู้ว่าความจริงใจน่ะมันมันอยู่ได้ตลอดชีวิต บิ๊กก็น่าจะรู้
ขายไม่หมดเนาะ
เออ
ขายยังไม่หมดขายความจริงใจ
ทำยังไงคนก็รู้จริงใจหรือไม่จริงใจบิ๊กน่ารู้
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เป็นไง
แซ่บ
อูมามิมาก